วันนี้ผมจะมาหนุนใจพี่น้องเกี่ยวกับการรับพระสัญญาด้วยความเชื่อ เราจะรับพระสัญญาของพระเจ้าด้วยความเชื่อได้อย่างไร เราจำเป็นต้องเข้าใจสี่องค์ประกอบของความเชื่อที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นไปรับพระสัญญาของพระเจ้า สี่องค์ประกอบของความเชื่อได้แก่อะไร ประการที่หนึ่งก้าวด้วยความเชื่อ สอง ทำด้วยความเชื่อ สาม ยืนหยัดด้วยความเชื่อ และประการที่สี่พี่น้องพิมพ์มาครับ สู้ด้วยความเชื่อ สี่องค์ประกอบนี้เป็นองค์ประกอบของการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ และการที่เราจะไปรับพระสัญญาด้วยความเชื่อ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่องค์ประกอบของความเชื่อ ก้าวด้วยความเชื่อ ทำด้วยความเชื่อ ยืนหยัดด้วยความเชื่อ และสู้ด้วยความเชื่อ พิมพ์มาครับ สู้ด้วยความเชื่อ การก้าวด้วยความเชื่อคืออะไรครับพี่น้อง คือการที่เราหันกลับจากวิถีความเชื่อเดิมๆ และเราหันหน้ามาหาองค์พระเยซูคริสต์และเริ่มต้นเดินตามพระองค์ นั่นคือการก้าวด้วยความเชื่อ เราจำเป็นต้องสำแดงความเชื่อออกมาเป็นการกระทำในการก้าวดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ คือการเปลี่ยนแปลงชีวิต การทิ้งความบาป การกลับใจจากความบาป และสำแดงความเชื่อเหล่านั้นออกมาเป็นการกระทำ นั่นคือก้าวแรกนะครับ จึงเป็นเหตุที่พระวจนะของพระเจ้าบอกกับเรา ผู้ใดที่เชื่อ ทำไมครับ ด้วยใจและรับด้วยปากผู้นั้นจะรอด ดังนั้นเราจะเห็นว่าการที่เราจะรับพระสัญญาของพระเจ้า เราจะเป็นต้องเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ คือการก้าวออกมาต้อนรับพระองค์ แต่การก้าวออกมาต้อนรับพระองค์นั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะจบตรงนั้นได้ ถ้าเราอยากรับพระสัญญา ในการที่พระเจ้าจะอวยพรนะครับชีวิตของเรา เราจำเป็นต้องมีการลงมือทำ เพราะบางคนแค่เดินตามพระเยซูต้อนรับพระองค์แล้ว แต่พระองค์บอกให้ ทิ้งความบาป พระองค์บอกให้เปลี่ยนแปลงชีวิต มีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นแบบทั่วไป เป็นแบบภาพรวมที่พระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตเป็นภาพรวม แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราทำเฉพาะเจาะจง เราต้องทำสิ่งนั้น เราเรียกว่าการทำด้วยความเชื่อ มันมากกว่าการเดินตามที่แสดงออกมาเป็นการกระทำในการเดินตาม แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงที่พระเจ้าบอกให้คุณทำ เช่น อับราฮัมมีความเชื่อแล้วในระดับแรกก้าวแรกเดินตามนะครับสิ่งที่พระยาเวห์บอกให้ออกจากบ้านเมืองของตนก้าวด้วยความเชื่อ แต่อับราฮัมลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงคือการถวายอิสอัคมีบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้ากำลังบอกกับคุณว่าจงทำและเราจะเป็นต้องทำด้วยความเชื่อ เพราะมันมีการทำด้วยการบ่นด้วย หลายคนเดินกับพระเจ้า พอพระเจ้าบอกให้ทำก็ทำไปบ่นไป อันนี้เราไม่ได้เรียกว่าทำด้วยความเชื่อ คือทำด้วยท่าทีของการบ่น การบ่นคือการไม่เชื่อ คือการไม่เต็มใจในการที่จะลงมือทำ ทำให้เรารับพระพรของพระเจ้าไม่ได้ ดังนั้นเมื่อคุณก้าวตามพระเยซูแล้ว พระองค์บอกให้ทำอะไร จงทำด้วยความเต็มใจ พิมพ์มาครับ ทำด้วยความเต็มใจ และเมื่อคุณทำด้วยความเต็มใจแล้ว มันจะมีสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา พี่น้องต้องยืนหยัดด้วยความเชื่อ นั่นคือประการที่สาม ยืนหยัดด้วยความเชื่อคืออดทนเดินในทางของพระเจ้า อดทนที่จะอยู่ในทางของพระเจ้า หลายคนไม่ได้ยืนหยัดด้วยความเชื่อ เมื่อมีปัญหา เมื่อมีอุปสรรควิ่งกลับทางเดิม ทิ้งพระเจ้า ไม่ได้ยืนหยัดด้วยความเชื่อ ท่านต้องยืนหยัดด้วยความเชื่อในทุกสถานการณ์ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความเชื่อของท่าน และประการต่อมาคือการสู้ด้วยความเชื่อ เมื่อเราเดินด้วยความเชื่อ แน่นอนครับ เรามีศัตรูของความเชื่อ เรามีมารที่จะมาทดลองเรา มีมารที่จะมาต่อสู้เรา พี่น้องต้องต่อสู้ด้วยความเชื่อ โดยพระวจนะของพระเจ้า หลายคนเดินตามพระเจ้า อยากให้พระเจ้าปกป้อง อยากให้พระเจ้าดูแล แต่ไม่รู้จักสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้พระวจนะของพระเจ้าบอกไว้อย่างชัดเจน มารเหมือนสิงห์คำรามวนรอบๆตัวท่าน และพระเจ้าสอนให้เราจงต่อสู้กับมาร มารมันจะทำอะไร มารมันจะทำให้เราไม่มีความเชื่อในพระเจ้า มารจะทำให้เราล้มเหลวในความเชื่อ สร้างสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้ท่านทิ้งห่างออกจากทางของพระเจ้า ท่านต้องสู้ด้วยความเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า จึงจะเป็นเหตุที่ทำให้ท่านไปรับพระสัญญาด้วยความเชื่อได้ ใครที่อยากเข้าใจมากกว่านี้นะครับ อยากมีการขยายความมากกว่านี้ ติดตามเร็วๆนี้กับคำเทศนาพิชิตด้วยความเชื่อ ทางช่อง YouTube และทางช่อง Facebook คำเทศนาวันอาทิตย์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ สู้ๆ เอเมน